ผมจำได้ว่าผมหัวเราะตัวเองตอนนั้นอะเนาะมันมันเจ็บมากคือเราลงไปในเตาเราจำได้เลยว่าแบบมันร้อนมากคือกางเกงเราไหม้เป็นรูเลยแล้วแบบว่าแต่เราก็ต้องไปทำแผลทุกวันเรียนต้องไปลอกหนังออกไม่งั้นแบบว่ามันจะกลายเป็นหนังตายมันเจ็บอะเด็กมันเจ็บมันก็ต้องแบบดิ้นเยอะอย่าอย่าอย่ามาทำไม่เอาไม่ทำได้ไหมแล้วเราเป็นเด็กกินเยอะดูตัวนั่นแหละ
อะไรจังจังหวะ
จริง
มันก็เลยตดออกมาพูดนึงแล้วก็ขำด้วยนะ
มันเป็นจังหวะลั่นใช่ป่ะ
มันเป็นจังหวะแบบเราเอ้ยอยาเอ้ยเอ้ย
เผลอไงเผลอ
มันเกร็งสุดตัวใช่ไหมแล้วรูตรงนั้นมันก็เลยขมิบ
มัน
ลมปราณมันพุ่งผ่าน
ใช่แล้วทุกคนก็ขำผมก็ขำ
อ๋อ
ทุกคนขำด้วยเหรอ
แล้วมันมีมันมีเนื้อออกมาด้วยปะ
ที่ผมตดผมไม่ได้ขี้
เอาเด็กๆไง
เผื่อว่า
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง One Playground นะคะ แล้วก็สามารถดูคลิปอื่นๆได้ตรงนี้เลยค่ะ